สวัสดีครับ มาถึง EP ที่ 96 นี้แล้วนะครับผม สำหรับ EP ที่ 96 นี้นะครับ เราจะมาทำข้อความเป็นเหมือน3มิติอย่างนี้นะครับผม แต่ที่สำคัญนั้นมันสามารถแก้ไขได้ครับผม ว่าแล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มแรกเลยนะครับ ก็พิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมาก่อนเลยครับผม เราอาจจะพิมพ์คำไหนดีครับ อ่ะ เป็นนี้ละกัน Graphic Design คำนี้ละกันย่อลงมาให้เต็มหน้าอาร์ตบอร์ดพอดีนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาที่ Panel นี้ครับผม Appreciate นี่ครับผม เริ่มจากใส่สโตรกให้เขาก่อนแล้วกันนะครับ เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีขาวดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ตัวสโตรกเป็นสีดำนะครับ เป็นตัวหนังสือเป็นสีขาว แล้วก็มา add new stroke เนี่ยครับ เป็นสีดำ ความหนาสักลองดูที่4ไว้ก่อนดูแล้วกันนะครับผม จากนั้นนะครับผม เราก็จะมาที่ add new effect นี้นะครับผม คลิกเข้าไปเลยครับ เลือกที่ 3D นี้ครับ แล้วก็ Extrude and Bevel นะครับ เลือกเป็นฟอนต์นะครับ แล้วปรับให้เขาเอียงสัก 1 องศา ส่วนความหนานี่สักลองที่ 500 ก่อนแล้วกันนะครับผม ตรง Surface นี้พื้นผิวนี้เราเปลี่ยนเป็น Diffuse Shading นะครับ ตรงนี้ก็เป็น 100 ปรับตรงนี้เป็น 0 แล้วก็ Blend Step นี้สักประมาณ 1 ก่อน สีนี้เอาเป็นสีเทานะครับผม Custom แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นสีเทาจางๆนี้ดูก่อน โอเค ลองดูหน้าตานะครับ ตอนนี้ว่าจะเป็นยังไง ความหนาก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ปรับแสงไฟหลอดไฟนี้ให้อยู่ที่ตรงกลางนะครับผม ใช่ไหมครับ เราก็จะอยู่ส่วนตรงนี้ให้ดำให้มืดอีกนิดนึง โอเค ความหนานี่สัก 1,000 แล้วกันครับ เพราะอย่างตอนนี้ดูแล้วเหมือนซ้อนตัวหนังสือซะมากกว่า โอเคครับผม ความหนาอยู่ที่ 1,000 นะครับ หลังจากเราดูว่าโอเคแล้วก็ กดปุ่มโอเคได้เลยครับ แล้วมาที่ ตรง Panel Application นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำการเลื่อน ตัวเอฟเฟกของเราเนี่ย เลื่อนเข้าไปให้อยู่ บน stroke นี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่า stroke เราโผล่ขึ้นมาแล้วก็ซ้อนกับตัวหนังสือของเรานะครับ เราก็จะมาที่ปุ่มนี้ครั้งหนึ่ง Add New Effect นะครับ เราไปที่ Pathfinder นี้นะครับ เลือกตัวเทอมนะครับผม เป็นตอนนี้ปุ่มเส้นที่เคยอยู่ข้างในเนี่ยก็ได้หายไปแล้วนะครับ แต่ก็จะมี stroke ที่แหลมๆโผล่ออกมานะครับ เรามาที่ stroke นี้ครั้งหนึ่งนะครับ เลือก stroke แล้วก็ปรับมุมให้เขาหมุนครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับว่า ตัวเส้นก็จะเป็นมีเส้น stroke ออกมา แล้วก็เราก็ยังสามารถแก้ไขได้อีกนะครับผม ลองพิมพ์คำว่า power ไปดูครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ถ้าเกิดความหนาของเราดูยังน้อยไป เราก็สามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้ครับ ตอนนี้ก็ปรับสักประมาณ 2,000 ดูนะครับ กดปุ่มโอเคไปเลยครับ ความหนาของนี้เราก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ไม่ยากใช่ไหมครับผมสำหรับวิธีการทำนี้ เป็นไงบ้างล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ